ทำคลิป Random นะคะ พลังงานไพ่บอกว่ามีใครบางคนน่ะ กำลังตัดสินใจที่จะเดินทางมาหาคุณ เขาอาจจะ อยู่ไกลจากท่านนะ เป็นเรื่องระยะทางอ่ะ อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศโน่นเลยก็ได้ค่ะ มาดูกันค่ะ เขาเป็นใครค่ะ เขาคือใคร เขาเป็นใครนะคะ แต่อาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาก่อนนะคะ พลังงานของท่านที่เข้ามาค่ะ Page of Cup ท่านเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นเลยค่ะ ไพ่ใบนี้เข้าสังคมได้ดี มีคนรักคนชอบ โอ้โห ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ท่านจะเป็นผู้ที่โชคดี ที่จะได้รับผลประโยชน์ก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้มรดกได้บ้านได้ทรัพย์สิน หรือท่านทำอาชีพเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนใหญ่ๆได้นะคะ โอ้โห ไพ่สวยงามมาก เนี่ยค่ะ อัศวินถ้วยค่ะ พลังงานท่านบอกว่า ดวงท่านกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ไม่ว่าทำอะไรเนี่ย คนเราเวลาดวงขาขึ้นนะ มันทำอะไรมันราบรื่นนะคะ จะมีโอกาสดีๆ เราก็หยิบจับ โอกาสนั้นได้หมด ไม่มีอะไรหลุดไปจากมือคุณเลย นะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่า ท่านเนี่ยจะเจอคู่ที่เป็นคู่พรหมลิขิตค่ะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าท่านก็ได้ หรือท่านน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะสลับข้างกันได้ แต่รู้แต่ว่าคนนี้เป็นคู่แท้ที่จะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับท่านได้นะคะ จะเป็นคนที่เรา เปิดเมื่อกี้ นะคะ หรือเปล่านะคะ หัวคลิปเราบอกว่ามีคนอยากเดินทางมาหาคุณนะ เขาเป็นใครมาดูกันค่ะ เพราะพลังงานของคุณดีมาก แล้วเขาคนนั้นล่ะ เขาเป็นใคร เขาคนนี้เป็นคนที่หนึ่งนะฐานะดีมาก เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมีพรสวรรค์นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ แต่ก่อนเขาอาจจะลังเลในความสัมพันธ์ เขาไม่แน่ใจว่า ใจเขาอะชอบท่านจริงๆ และจะลงเอยกับท่านจริงๆ แต่ก่อนเขาลังเล โอ้โห แต่ตอนนี้บอกเลยว่า เขาเนี่ยไม่ได้ลังเลแล้วนะคะ ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้ว ว่าไพ่ The World ค่ะ ท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่จะเหมือนกับเขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เขาอยู่ด้วยแล้วยิ่งทำให้เขาร่ำรวยมากยิ่งขึ้น และอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ดวงเนี่ยมันเสริมกัน คุณกับเขาเนี่ยจะอยู่ด้วยกันและร่วมกันสร้าง ทำมาหากินแล้วร่ำรวยไปด้วยกัน อยู่ดูแลกัน สุขทุกข์อยู่ร่วมกันประมาณนั้นเลยนะคะ และอะไรอีกนะคะ ขอดูพลังงานไพ่เพิ่มค่ะ เขาคนนี้นะ เขาเคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาก่อน เคยถูกหลอกนะคะ แต่หลังจากที่เนี่ย มาเจอกับท่านนะ ชีวิตเขาเปลี่ยนนะ เขาตั้งต้นชีวิตใหม่ เขาเริ่มเข้าใจว่ารักแท้ก็มีอยู่จริง คนที่รักและห่วงใยและปรารถนาดีกับเขาอ่ะ ก็คือท่านนั่นแหละ พอมีท่านเข้ามาเนี่ย เหมือนฟ้าเปิดดวงให้เขาเลยค่ะ ขอไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ท่านกับคนคนนี้ จะเป็นยังไงกันต่อนะคะ คนที่อยู่ทางไกลนะ ความฝัน จะเป็นจริงค่ะ ต่อไปนี้จะไม่เครียดไม่กังวลอีกต่อไปแล้ว เพราะเขาจะมาหาท่านจริงๆค่ะ เขากำลังเดินทางมาแล้ว นั่งเครื่องก็ได้นะ เพราะเขาอยู่ทางไกล เขาจะเดินทางมา และเขาก็หมายมั่นแหละ ว่าท่าน คือคนที่ใช่แล้ว ท่านดูตัวสฟิงค์สองตัวเนี่ย มันเปรียบเหมือนคนสองคนน่ะนะคะ ต่อให้มีความคิดที่แตกต่างหรืออะไรก็ตาม แต่ก็สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายของความสำเร็จร่วมกันได้ นะคะ นี่คือพลังงาน เขาคนนี้นะคะ เขาเข้าใจในเรื่องราวต่างๆได้ดีค่ะ ขอดูหลังไพ่อีกครั้งค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ไพ่ราชาเหรียญเนี่ย เขามาเนี่ย support ท่านเลยนะ ปนเปื้อนในเรื่องของเงิน เพราะว่าตั้งแต่ใบแรกก็เป็นไพ่เงินนะ เขาเป็นคนมีฐานะ นะคะ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะทำทุกอย่างให้ท่านมีความสุขได้ ไม่ทำให้ท่านแบบ อยู่กับเขาแล้วมีความวิตกกังวลอะไร เขาจะมาเติมเต็มสิ่งนั้นนะคะ ท่านกับเขาอ่ะเป็นคู่ พรหมลิขิตต่อกันนะคะ ขอให้ท่านกับเขามีความสุข ขอให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยเร็วฉับพลันนะคะ